บางคนเนี่ยครับอาจจะมีข้อสงสัยด้วยความที่สมาร์ทโฟนเนี่ยมันสามารถถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้ดีมากๆแล้วนะครับแล้วมันจะต่างอะไรกับกล้องนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียในการถ่ายวิดีโอด้วยมือถือหรือกล้อง mirrorless และอันไหนดีกว่ากันนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับแยมจาก หนึ่งเก้าแปดห้า Production นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาชวนคุยเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอด้วยมือถือหรือกล้อง mirrorless ทั้งคู่มีข้อดีข้อเสียอย่างไร และอันไหนดีกว่ากันนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับกล้องมือถือนะครับก็พัฒนาไปเยอะมากๆแล้วนะครับโดยเฉพาะสมาร์ทโฟนที่เป็นเรือธงของค่ายนั้นๆนะครับเขาใส่เทคโนโลยีเกี่ยวกับการถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอเนี่ยมาดีมากๆเลยนะและก็ เอ ไอ เนี่ยฉลาดมากๆแต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอกล้องเนี่ยมันทำมาเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับแต่ก็ยังมีหลายคนที่เป็นมือใหม่มีการเปรียบเทียบกันแบบผิดๆนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียในการถ่ายวิดีโอนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ข้อดีของมือถือกันก่อนเลยครับสมาร์ทโฟนเนี่ยมันสะดวกต่อการพกพา มีขนาดที่เล็กนะครับ พกพาง่าย หยิบขึ้นมาถ่ายได้ทันทีนะครับ แล้วก็มันติดตัวเราไปได้ทุกที่ ซึ่งมันทำให้เราไม่พลาดในสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึงที่เราต้องการที่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ และโหมดมือถือในวิดีโอเนี่ยครับก็ใช้งานได้ง่าย แค่เพียงยกขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเนี่ยก็สามารถถ่ายได้แล้วนะครับ ซึ่งเหมาะกับผู้เริ่มต้นที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอนะครับ และในงานวิดีโอของสมาร์ทโฟนก็ยังมีฟังก์ชันที่หลากหลาย โหมดการถ่ายภาพต่างๆอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีเยอะมากกว่ากล้องเลยนะครับ และอีกอย่างนึงนะครับ การถ่ายวิดีโอด้วยมือถือเนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะแชร์ง่าย ปัจจุบันนี้ครับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเนี่ยการแชร์ลงสื่อโซเชียลเนี่ยครับแทบจะเป็นปัจจัยที่ ห้า ของมนุษย์ไปแล้วเลยนะครับ เพราะอย่างนั้นนะครับสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราเนี่ยเลือกใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอนะครับกล้องเนี่ยแทบจะทดแทนไม่ได้นะครับเพราะว่าด้วยขนาดที่เล็กมากๆแล้วก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อโซเชียลมีเดียได้ง่ายแล้วด้วยเนี่ยฮะและข้อดีที่สำคัญที่สุดของสมาร์ทโฟนอีกข้อหนึ่งเลยนะครับก็คือสามารถถ่ายเป็น เอช ดี อาร์ ได้ เอช ดี อาร์ เนี่ยครับคือการเก็บรายละเอียดที่เยอะมากๆรวมถึงการเฉลี่ยแสงอย่างเช่นถ้าเราถ่ายย้อนแสงนะครับภาพที่ได้นะครับก็จะมีการเฉลี่ยแสงทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะทำให้หน้าเนี่ยก็ยังสว่างอยู่รวมถึงฉากหลังนะจะเก็บรายละเอียดได้อีกด้วยนะครับส่วนถ้าเราถ่ายด้วยกล้องถ่ายย้อนแสงหากเราต้องการให้หน้าแบบชัดเจนด้านหลังเนี่ยก็จะสว่างโล่ไม่เห็นรายละเอียดอะไรเลยแต่ถ้าหากเราเก็บรายละเอียดข้างหลังเอาไว้หน้าของแบบก็จะมืดนะครับอันนี้นะครับถือว่าเป็นข้อดีที่โกงที่สุดของสมาร์ทโฟนเลยครับ คราวนี้เรามาดูข้อเสียของการใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายวิดีโอนะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับต่อให้เป็นเรือธงก็ยังมีเซ็นเซอร์ที่เล็กอยู่นะครับมันก็จะทำให้รับข้อมูลได้น้อย แล้วก็ถ่ายในที่แสงน้อยได้ไม่ดีมากนะแล้วก็ในส่วนของปุ่มควบคุมนะครับมันแทบจะไม่มีเลยนะครับมันจะต่างกับกล้องนะครับจะมีปุ่มควบคุมเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของรูรับแสง speed shutter ไอ เอส โอ เนี่ยครับ ตรงในส่วนพวกนี้มันจะไม่มีที่ปรับเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นกล้องเนี่ยเขาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะแยกมานะครับ ให้เราปรับหมุนเองได้เลยครับ ความสะดวกในการปรับการตั้งค่าเนี่ยก็จะสู้กล้องไม่ได้นะครับ และต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของเลนส์นะครับ เลนส์ของมือถือเนี่ยครับบางรุ่นเนี่ยก็ให้มาหลายช่วงระยะเลนเลยนะครับ แต่ว่าด้วยระยะเลนที่มีจำกัดแบบนี้นะครับ อาจจะไม่เพียงพอนะครับสำหรับคนที่ที่ถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอนะครับ มุมมองเนี่ยก็จะได้น้อยกว่าชิ้นเลนมันก็จะเล็กนะครับ แล้วก็คุณภาพของชิ้นเลนเนี่ยก็จะไม่เทียบเท่ากับเลนของกล้องนะครับที่มีชิ้นใหญ่กว่า ดังนั้นนะครับถึงแม้ว่าระยะเลนเนี่ยจะให้มาครอบคลุมก็จริงนะครับ ภาพเนี่ยก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ มาในส่วนเรื่องของการรับเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไมโครโฟนที่ติดมากับมือถือ หรือว่าจะติดไมค์ภายนอกเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ แต่ก็อย่างที่เราเห็นเห็นกันนะครับว่าตัวมือถือเนี่ยเขาจะมีพอร์ตให้แค่พอร์ตเดียวนะครับ เมื่อเราเสียบไปแล้วนี่เราก็ไม่สามารถชาร์จไปด้วยถ่ายไปด้วยได้นะครับ และข้อเสียข้อต่อไปนะครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนแบตสำรองได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกล้องเนี่ยก็จะมีแบตสำรองให้เปลี่ยนนะครับ แต่ของมือถือเนี่ยก็จะไม่มีนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้อที่แล้วนะครับ หากเราเลือกที่จะติดไมค์แล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะติด power bank ได้นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่เป็นบางรุ่นนะครับ แต่ถ้าบางรุ่นที่มี สอง รูให้เสียบได้เนี่ยครับก็ถือว่าดีครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเห็นนะรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีให้แค่พอร์ตเดียวเองครับ ก็ไม่สามารถที่จะเสียบ power bank เพื่อที่จะถ่ายไปชาร์จไปได้นะครับ และข้อต่อไปนะครับเรื่องของความร้อนนะครับ ต้องบอกนะครับว่ากล้องเนี่ยก็ร้อนเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามือถือเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันร้อนกว่านะครับ และเวลาเราถ่ายทำวิดีโอเนี่ยครับมันจะ drop แสงเองครับ ซึ่งมาส่งผลต่อคนถ่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าขณะเราถ่ายทำเนี่ยเราต้องดูองค์ประกอบของภาพ แต่เวลามือถือร้อนเนี่ยแสงมันจะ drop ลงไปนะครับทำให้เราเนี่ยเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับ เวลาเราถ่ายออกมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ และอีกอย่างนะครับ ถ้าหากความร้อนขึ้นเยอะมากๆเนี่ยครับ ด้วยความที่มันเป็นสมาร์ทโฟน ถ้าหากเรามาถ่ายทำแบบจริงจังแบบนี้และความร้อนมันเกิดขึ้นเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ ตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยอายุการใช้งานก็จะลดลงแน่นอนครับ ดังนั้นนะครับผมคิดว่ามันไม่เหมาะกับการถ่ายยาวๆ หรือว่าถ่ายในสถานที่ที่เป็นกลางแจ้งที่มีอากาศร้อนมากเกินไปนะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูข้อดีของกล้องกันบ้างนะครับ ก็คือมันเหมาะกับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโออยู่แล้วล่ะครับ เซ็นเซอร์รับภาพที่ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้ว Micro Four Thirds เอ พี เอส ซี จนถึง Full Frame นะครับ มันสามารถเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะครับ รายละเอียดในที่มืดหรือในที่สว่าง การเก็บสี และก็แน่นอนครับ การควบคุมนะครับของกล้องเนี่ยมันมีให้เลือกเยอะมากเลยครับ มีให้ครบหมดเลย สะดวกในการปรับการตั้งค่าได้ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ Shutter Speed การปรับโหมดต่างๆเนี่ยครับ มันสามารถทำได้ดีเลยนะ มีช่องมองภาพ มี Live View นะครับ มันก็เหมาะกับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอแน่นอนครับ และกล้องนะครับก็ยังสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่าเรื่องตามมุมภาพที่เราต้องการจะถ่ายนะครับรวมถึงชิ้นเลนส์นะครับก็เป็นชิ้นเลนส์ที่ใหญ่กว่านะครับก็จะได้คุณภาพของภาพได้ดียิ่งขึ้นนะครับมาในส่วนของการรับเสียงนะครับหรือว่าการต่อไมโครโฟนนะครับโดยกล้องส่วนใหญ่สมัยนี้นะครับเขาก็จะมีช่องเสียบไมค์มาให้นะครับแล้วก็บางรุ่นเนี่ยก็มีช่องเสียบหูฟังมาให้ด้วยซึ่งมันสามารถที่จะบันทึกไมค์ภายนอกได้นะครับการต่อพวกไมค์ wireless ไมค์ shotgun อะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะเสียบได้เลยรวมถึงสามารถที่จะมอนิเตอร์เสียงไปด้วยได้นะครับก็คือฟังไปด้วยว่าเสียงเข้าหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ มาดูข้อเสียของกล้องจริงๆก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อเสียถ้าหากเปรียบเทียบกับสมาร์ทโฟนดังนี้นะครับราคาของกล้องบางรุ่นนะมันมีราคาที่สูงกว่าสมาร์ทโฟนนะครับแต่ก็ยังมีบางรุ่นนะถูกกว่าสมาร์ทโฟนที่เป็นเรือธงนะครับแต่ถ้าหากเราเลือกที่เป็นเรือธงของกล้องนะครับเปรียบเทียบกับเรือธงของสมาร์ทโฟนเนี่ยกล้องที่เป็นเรือธงนะครับ top top เนี่ยก็ยังมีราคาที่แพงกว่าสมาร์ทโฟนอยู่นะครับข้อต่อไปก็แน่นอนครับขนาดของกล้อง mirrorless หรือ ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยครับมันมีขนาดที่ใหญ่กว่าสมาร์ทโฟนเยอะเลยนะครับการพกพาไปไหนต่อไหนเนี่ยมันจึงลำบากนะครับอย่างสมาร์ทโฟนเนี่ยเราใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยก็ไปได้แล้วนะครับและข้อต่อไปนะครับก็คือกล้องนะครับมันมีการตั้งค่าที่ซับซ้อนกว่าสมาร์ทโฟนนะครับใครที่เคยใช้งานสมาร์ทโฟนมาก่อนแล้วมาจับกล้อง mirrorless หรือ ดี เอส แอล อาร์ นะครับก็จะรู้สึกงงนะครับเพราะว่ามันมีค่าต่างๆที่ให้กดเยอะเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีโหมด auto แล้วก็ตามนะครับแต่เราก็ยังต้องเรียนรู้ค่าต่างๆของกล้องเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับและยิ่งหากมาพูดถึงเรื่องของงานวิดีโอแล้วด้วยนะครับหากเราใช้กล้อง mirrorless หรือ ดี เอส แอล อาร์ นะครับการถ่ายทำเนี่ยส่วนใหญ่นะครับถ้าจะให้เกิดประสิทธิภาพให้ดีที่สุดนะครับคือการใช้โหมด manual หรือการปรับด้วยตัวเองทั้งหมดหากใครใช้ auto shutter speed หรือ white balance ใครที่จริงจังอ่ะต้องบอกเลยนะครับว่าฝันร้ายเลยครับโดยเฉพาะ white balance เนี่ยครับหากตั้งเป็น auto เนี่ยหากเราถ่ายไปเรื่อยๆนะครับตามสถานที่ต่างๆเนี่ยครับอุณหภูมิของภาพเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆตามที่เราตั้งค่า auto ไว้กับกล้องเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาสรุปนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เข้าใจการถ่ายวิดีโอด้วยมือถือหรือสมาร์ทโฟนอันไหนเนี่ยมันดีกว่ากัน และมีข้อสงสัยว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ การถ่ายทำวิดีโอด้วยมือถือ มันเหมาะกับการถ่ายวิดีโอทั่วไป เน้นความสะดวกรวดเร็วแชร์ลงโซเชียลมีเดียได้ง่ายนะครับ และในส่วนของการถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง mirrorless หรือ ดี เอส แอล อาร์ นะครับเหมาะกับงานจริงจังและต้องการที่จะปรับค่าต่างๆ ได้ด้วยตัวเองนะครับต้องการคุณภาพของไฟล์วิดีโอที่มีคุณภาพตัวกล้องเนี่ยก็จะตอบโจทย์มากกว่า แม้ว่ามันจะไม่มีระบบ เอช ดี อาร์ แต่ว่าเราสามารถที่จะมาตกแต่งเพิ่มเติมในโปรแกรมตัดต่อโปรแกรมแต่งสีได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากก็อยากจะมาแชร์นะครับว่าบางคนเนี่ยครับอาจจะมีข้อสงสัยด้วยความที่สมาร์ทโฟนเนี่ยมันสามารถถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้ดีมากๆแล้วนะครับแล้วมันจะต่างอะไรกับกล้องนะครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องนี้นะครับและใครมีคำถามก็สามารถโพสต์ถามใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับถ้าผมรู้ก็จะมาตอบคำถามให้นะครับและหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตาม หนึ่งเก้าแปดห้า Production นะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคกับการถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอ รวมถึงแนวคิดต่างๆในการถ่ายทำตัดต่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ